มันรู้สึกและสัมผัสได้เลยไหมพี่
ครับครับ เงียบเงียบกับตอนที่มา
Honda HR-V คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำโปรแกรมพ่นกันสนิมแบบเก็บเสียงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าออกไปวนรถด้านนอกกัน และถามความรู้สึกจากผู้ใช้จริงเลยนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่างก่อนพ่นและหลังพ่นแตกต่างกันไหมเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากร้านนะคะ เพื่อที่จะไปวนรถ และเดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกของพี่เจ้าของรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าความรู้สึกที่เวลาขับรถก่อนพ่นกับหลังพ่นเนี่ยแตกต่างกันจริงไหม เดี๋ยวเราไปวนรถกันค่ะ เดี๋ยวพี่ขับรถเป็นแบบว่าปกติในชีวิตประจำวันเลยก็ได้ค่ะ จะได้แบบว่า มันจะได้สัมผัสความรู้สึกได้จริงด้วยหนูคิดว่า อันนี้ขอบยางประตู Silent Seal มันก็จะช่วยในเรื่องของลมทางด้านประตูด้วยนะคะพี่ ซึ่งเวลาถ้าสมมติรถมอเตอร์ไซค์ที่มันท่อเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาอันนี้คือช่วยลดได้เยอะเลย แล้วก็ยังช่วยปกป้องยางขอบประตูเดิมๆอะค่ะ ให้มัน ช้ำน้อยลงด้วย ก็คือเหมือนยืดอายุ ของเดิมๆด้วยใช่ค่ะ
อย่าง
อันนี้หนูไม่ได้นั่งตอนที่ก่อนพ่นพี่
ครับ ก็
ว่าแตกต่างไหม
ดังแตกต่างครับก็ตอนมานี่ก็ดัง
จะดังกว่าใช่ไหมคะพี่
ดังเยอะดังเยอะดังเยอะ เอ๊ะตัวเนี้ยตอนที่ไป test ก็เสียงดังอยู่
ดังกว่านี้ใช่ไหมคะ
ก็แปลกใจเหมือนกันนะเอ๊ะดังดังดังยางดัง
เสียงใต้ท้องหนู
ใช่ใช่ใต้ท้อง
ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งดังพี่
ดัง ใช่ใช่
แล้วแบบลมตามประตูแบบปาเจโร่ยิ่งรถเก่าอ่ะขอบยางมันจะซีดด้วย
ครับ ก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไมถึงดังขนาดนั้น
คือขอบยางอ่ะมันใหม่พี่แต่ว่ามันแค่ไม่แน่น
ครับ
อันนี้คือแน่นแบบจนปึกปักเลยอ่ะอันนี้คือแน่นเลยจริงๆและช่วยลดเสียงด้านนอกเข้ามาข้างในได้ดีด้วย มันรู้สึกและสัมผัสได้เลยไหมพี่
ครับ ครับ เงียบเงียบกับตอนที่มา
เพราะอันนี้หนูแบบอยากทราบเลยเหมือนกันเพราะหนูเคยนั่ง Honda Civic อยู่คันหนึ่งสำหรับหนูเนี่ย
ซีวิกดังไหมดังนะตอนนั้นดังดัง
ดัง ยิ่งรถเตี้ยยิ่งดังพี่
ดังใช่ใช่
สำหรับตัวหนูตอนนั้นอะคือเห็นได้ชัดมากแต่ว่าคันนี้คือหนูอะไม่ได้ลองก่อนหนูก็เลยต้องถามพี่
ดังแค่ดังเหมือนซีวิกครับตอนไปขับซีวิกที่ป้อม
อ๋อที่จริงจะ Civic
ใช่ เหมือนกันครับดัง
แต่ดังเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปวนรถด้านนอกกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามพี่กันอีกทีหนึ่งว่าความแตกต่างระหว่างก่อนพ่นและหลังพ่นน่ะแตกต่างกันจริงไหมเพราะว่าพี่เขาใช้รถทุกวันและการขับนะคะก็คือจะใช้ความเร็วอยู่ที่ระดับปกติในชีวิตประจำวันเลยจะไม่ได้วัดความเร็วของค่าเดซิเบลนะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกจากการขับรถด้วยความเร็วปกติกันค่ะว่าแตกต่างจริงๆไหมเดี๋ยวรบกวนพี่นะคะ
แตกต่างครับแตกต่างกว่าที่ขับมา
เวลาเราวิ่งรถตามท้องถนนเนี่ยค่ะพี่ช่วงล่างหรือว่าเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยเสียงลมเสียงยางมันจะเข้ามาด้านในซึ่งอันเนี้ยช่วยลดไปได้จริงเลยไหมคะ
ครับ จริงครับจริงครับตอนขับมาก็เสียงดังกว่าแต่พอมาพ่
พ่นกันสนิมเก็บเสียง
นกันสนิมเก็บเสียงเนี่ยเก็บได้ดีขึ้นครับ
สัมผัสได้
สัมผัสได้
ค่าของเสียงอาจจะลดไม่เยอะนะคะแต่ว่าความรู้สึกนี่คือสัมผัสได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวหนูรบกวนพี่แค่นี้ดีกว่าต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
ครับครับ ครับครับสวัสดี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะคะและสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ